สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับผมสำหรับวันนี้ก็พามาตกปลากดนะครับผม ตอนนี้เป็นช่วงเช้านะครับตะปองพามาเข้าหมายครับ ก็ระยะทางจากบ้านมาก็ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีเลยนะครับผมท่านผู้ชมก็ เป็นทางเลาะคลองมานะครับ ตอนนี้ก็ ตีห้าครึ่งกว่าไปแล้วครับผมตีห้าจะสี่สิบแล้วครับท่านผู้ชม คืนนี้ก็มาครับผมเมื่อคืนมากับแม่บ้านสองคนครับ แล้วก็มีมา เจอเพื่อนเจอฝูงที่นี่นะครับผม เดี๋ยวไป เข้าหมายกันเลยนะครับ ตอนนี้แต่ก่อนจะเข้าหมายเราไป ชมภาพบรรยากาศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันครับผม เชิญครับผม
โอ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยปลาดุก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 เองเกี่ยวเอว <laughs> ตกปลากดล่อปลาดุกวะ
นี่ก็คือแต้มแรกของค่ำคืนนะครับ เป็นปลาดุกครับมา เกี่ยวจังเบ็ดของเรานะครับ เข้าข้างกับเอวครับนี่
เฮ้ยเกี่ยวข้างตัวเหรอ โอ้ ตัวสวยเลยครับผมหมานปลาดุกวะ อู้หมา ครับผมนี่
ช็อตนี้นะครับไม่ได้ถ่ายครับผมได้จังหวะกระสับขึ้นมาเลยครับเป็นปลากดตัวแรกครับผมอย่างใหญ่
กดยักษ์ อู้ <laughs> ครับผม กิน ตับไก่นะครับเกือบหลุด อีกนิดเดียวก็หลุดละ ฟอดเถอะ <laughs> เจ๋ว ว้าว
ช็อตนี้นะครับแม่บ้านวัดขึ้นมาครับผมเป็นปลากดไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์อีกแล้วนี่ดีใจครับผม
เป็นไง อื ม โอเคครับนี
ตัวแร่กของแม่บ้านนะครับปลากดยักษ์
โอ้ยเข้าเข้าปากนิดเดียว
โอ้ได้ครูดีแล้ว
สี่ทุ่มสิบห้าครับเวลานี้ก็ปลากดจะเริ่มเข้านะครับมีเสียงร้องมานะครับก็ก็พยายามจับ
สี่ทุ่มสิบห้าครับท่านผู้ชมปลากำลังมา
จังหวะจับเสียงอยู่สักพักหนึ่งก็ได้ยินครับผมมีเสียงร้องมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ ตกกันไปเรื่อยๆครับ เราดูว่าจะได้จะโดนอีกหรือไม่นะครับ ผมลุ้นกันไปครับราตรีนี้อีกยาวครับ กำลังจ้องคันเบ็ดเพลินๆครับฝั่งโน้นครับผมโดนกันคนละตัวครับเสียนเป็ดกับเมียครับโน่นน่ะ
เฮ้ยได้คนละตัวเลยวะสองคนผมเมียทั้งหมดนะ ของแท้นั่นก่อน อุ้ยอย่าโยนนี่
จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมแม่บ้านวัดหมาอีกหนึ่งตัวครับ
ย้อนเลย
นั่งหน้าท่อน้ำไหลนะครับนี่ตัวใหญ่ๆไซส์โตอีกแล้วครับผม
เออมันต้องเอาโต๊ะเก้าอี้มาของเจนะครับได้มาอีกหนึ่งครับผม
ท่านผู้ชมไปดูครับ นี่ครับผมจัดไปครับเต็มไม้เต็มมือครับโอ้โหเข้าข้างปากเต็มโอเคครับผม จังหวะนี้ครับผมกินแล้วครับนี่สับไปไม่โดนครับผม
ไม่โดนวะ ไปโดนของตะกวางฟังโน้นได้ไว้นะเฮ้ย
โอ้ไปติดฝั่งโน้น
โอ้โห
<laughs> กินฝั่งนี้ติดฝั่งโน้นซะงั้นโอ้ย จังหวะนี้อีกแล้วครับผมเข้ามากินเหยื่อแล้วครับเออการออกครับผม เออจังหวะรอจังหวะอาชับสับจื้อเข้าให้ครับ
โอ้หลุดเลย หลุด
เดี๋ยวมาลุ้นจังหวะนี้กันนะครับท่านผู้ชมกินยังโหดครับ นี่นี่นี่เฮ้ยเจอเข้าให้โดนไหมไปดู
โดน โอ้ย ผ่าติดอะไรแล้วไม่รู้โอ้โห
สรุปครับผมติดต่อไปแล้วครับนี่ข้างๆครับ อดอีกแล้วครับผม
ผ่าติดหรอ ป่ายังอยู่เนี่ยนะ
ห้าทุ่มครึ่งแล้วครับผมกลับถึงบ้านนี่ครับมาดูผลงานรวมกันค่ำคืนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โห แม่บ้านได้ซะเยอะนะครับแต่ปองได้ไม่กี่ตัวเองครับผม ประมาณนี้ครับตอนกลางคืนกินดีอยู่นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชมก็มาถึงหมายก็มาเตรียมอุปกรณ์เซตอุปกรณ์กันนะครับ ก็ใช้เป็นคัน ยู แอล นะครับคัน เวทสองท่อนนะครับ ระยะหนึ่งเมตรหกสิบกว่านะครับประมาณนี้ครับ กว่าหนึ่งเมตรครับตะขอเบ็ดหนึ่งตะขอ จะเกี่ยวเหยื่อกันครับผม มาครับผมตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาหั่นตับไก่นะครับผมเกี่ยวเบ็ดแล้วก็หย่อนลงข้างหน้านี่นะครับ ไม่รู้ว่าตอนเช้าจะได้จะโดนตัวหรือไม่เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมมีเวลาถึง สองโมงเช้านะครับท่านผู้ชม เราก็จะหั่นเป็นชิ้นนะครับประมาณนี้ครับ ส่วนวิธีเกี่ยวเหยื่อนั้นก็ตามถนัดใครถนัดมันเลยนะครับตะปองก็จะร้อยเข้าไปแล้วก็ ม้วนนะครับผม ม้วนสักรอบนึงนะครับแล้วก็เก็บปลายครับผมนี่ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมก็เกี่ยวเหยื่อเสร็จไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราลงมือตกไม้แรกกันเลยครับ ลุ้นกันครับผม โอเคครับ ตอนนี้ไม้แรก ลงน้ำไปที่เรียบร้อยครับผม วันนี้ว่าจะตก ทั้งหมดสองชุดสองคันนะครับ จะทันหรือไม่ก็ขอติดตามรับชมผลงานกันครับ จะมีแต้มแรกตอนไหนครับผม
นั่งเพอๆมาแล้วตัวแรก
และแล้วนะครับ ตอนเช้าแต้มแรกของเราก็มาครับผมกำลังนั่งงงๆอยู่เลยครับ
มานะครับผม นี่
ก็มีน้าเข้ามาอีกหนึ่งคนครับ
โอ้โหกำลังนั่งโง่ๆเลย
นี่ครับไซส์ดีครับผม
โดนนะครับ
ช่วงเช้านี่ปลาก็จะเป็นไซส์ไม่ค่อยโตนะครับ ไม่เหมือนเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ อันนั้นตัวเท่าแขนนะครับผม อันนี้ตัวไซส์ปกติทั่วไปครับผม นั่งไปอีกแป๊บๆมาแล้วครับ แต้มที่สองตามมาติดๆครับผมนี่มาไซส์เดิมครับผมเล็กๆไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับนี่ครับประมาณนี้
แต้มที่สอง ตามมาติดๆ
นั่งไปอีกพักใหญ่ๆครับผมอ๋อโดนอีกแล้วครับนี่โหก็นานกินอยู่นะครับผมแต่ก็โดนครับมาอีกหนึ่งครับผมตรงน้ำไหลครับนี่มาแล้วครับ นั่งไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็สายมามากแล้วนะครับ ก็เริ่มมีตัวเข้าห่างๆครับก็ตอดซ้ายตอดขวานะครับเหมือนรู้งานครับช่วงนี้ แต่นาฝั่งโน้นนะครับหยอดข้ามมาฝั่งนี้นะครับผม โดนครับผมนู่น จัดไปหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้ของตะปองเงียบนะครับแต่นาฝั่งโน้นครับหยอดมาหน้าท่อฝั่งนี้ครับโดนอีกหนึ่งครับโน่นโดนแล้วครับนั่น ช่วงนี้ก็นั่งไปเรื่อยๆนะครับสังเกตคันซ้ายมือนะครับมีตัวมากระชากครับท่านผู้ชม ปึ๊กสับครับผมครับผ่าติดไปแล้วครับโอ้โหติดหินข้างล่างครับ
โอ้ ผ่าติดไปแกะ
จังหวะนี้ครับผมไหลไปตามน้ำครับนี่โดนให้อีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชมมาแล้ว
หืม หืม
ติดข้างนะครับนี่ ก็นั่งไปนั่งมานะครับตอนนี้ก็ กินเวลาไปจะสองโมงกว่าแล้วครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับแม่บ้านมาเปลี่ยนอยู่ต่อครับผม ประมาณนี้ครับผมช่วงเช้าผลงานได้สี่แต้มครับโอ้โหก็พอได้แกงนะครับโอเคครับผมเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย